เป็นตาแซ่บแต่ของยายนั่นขาประจำ เฮ็ดเองปลาน้องเรา ปลาส้มค่ะ
ปลาส้ม
แม่น
ไม่ใช่ปลาร้า มันว่าเจมื้อนี้
บ่ ปลาส้มค่ะ
มื้อวานจ้ำปลาร้ากับเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เมนูหยังได้เจมื้อนี้
ลาบหมูจ้าบ่าวเฒ่า
โอ้ ได้กินลาบแล้วท่านผู้ชม
เป็นยังไง
นะครับ มื้อนี้ลาบหมูบ่เจ
แม่น
ได้ชุดลาบ พี่น้อง
รสจัดจักหน่อย
ลาบหมูให้เจมา ให้เจแล้วลาบ
แม่น
เอ้า
ฮะ
มีเมนูตำบ่ล่ะเจมื้อนี้
มีตำถั่วค่ะ พ่อก่อน พ่อก่อน พ่อก่อน
มักไผมักมัน เติมจักรอบบ่เจ คือว่าพ่อก่อน
เออ พ่อก่อน
รอบเดียวหรือสองรอบ
มีรอบ ลืม ใส่แค่นึงแล้ว
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีเจ๊กิ๊บเก๋ เจ๊ปากแดง ค่ะ ท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับผม อยู่ครัวมาลงโปงเปงบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม พ้อกันทุกค่ำ
ค่ะ
ทุกแลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชม ขอบคุณ FC ผู้ที่เพิ่นมักเบิ่ง และก็ขอบคุณ FC ผู้ที่เพิ่นบ่มักเบิ่งพี่น้องนะครับ คืนวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เจละลาบหมู
ลาบหมูค่ะ
หอมข้าวคั่วนะเจนะ
หอมข้าวคั่ว
ได้กินลาบอยู่ท่านผู้ชมมื้อนี้
หอมบ่ มันสิบ่เผ็ดเด้บ่าวเฒ่า
นึกว่าเจแล้วปิ้งปลาร้าอีก
บ่ ผสม
แซ่บดีพี่น้อง เมื่อวานกินก็แซ่บ โอ้ กินกับพริกเม็ดไหม กัดกับพริกเม็ด อันนี้ปลาส้มนะพี่น้องเด้อ ปลาส้ม ลาบหมูนะครับ ผักก็มีแตงพี่น้อง แตงกับหอมนี่ อันเจคือบ่ปาดหอมให้ FC มันในหอมนี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
หอมนี่แซ่บเด้อ
กินกับลาบ
หอมหวานจ่วยๆ พุ่นดิ
กินแล้วมันจะหวานท่านผู้ชม
ผ่าเคิ่งบ่บ่าวเฒ่า
ผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่งเท่านั้นแหละ เฮาก็แกะ แล้วก็คุยลาบพี่น้อง
เนี่ย
นี่ พี่น้อง
เอาคือแตกบ่าวเฒ่าเจ๊คือเฮ็ดแตก
บ่เป็นหยัง เอาใส่ผักเจเพิ่นพาไว้
นี่ไหม กิน โอ้ย หวานแซ่บ
หวานแซ่บ
เรียบร้อย
อันนั้นของตะวิน อร่อย ตะวินเพิ่นจะปรุงเองเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นจะปรุงเอง
เพิ่นกินบ่รสจัด
กินบ่เผ็ด
นะครับ ตะวินเพิ่นกินไม่รสจัด
ค่ะ
นะครับ บ่าวเฒ่ากับพี่เจสีแบบ พ่อเจพ่อ
อุ้ย พ่ออยู่บ่
นะ มันสีแบบบ่ปานใดท่านผู้ชมได้
มันเจ จืดโพด
อ้าวพี่น้อง มื้อนี้มา
อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ลาบหมูท่านผู้ชม เอานะครับ เมนูต่อไปกะตำถั่วปีพี่น้อง
แม่น
นะครับ ขาดบ่ได้พี่น้อง ถ้ามาครัวมาลงโปงเปงครัวบ้านเจลอตเตอรี่ ต้องได้ยินเสียงครกเสียงสาก คืนนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ จะพาเอฟซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมลุงส่งนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เข้าตั้งแต่งวด 8998 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ บ่เข้าพี่น้องนะครับ เข้างวดเว้นงวดอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ลงให้เอฟซี ลุงส่งว่าลงให้เลยนะครับ ไม่ต้องรอพี่น้องนะครับ ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม งวดเข้ากะเข้าพี่น้อง งวดบ่เข้ากะมีนะครับ โอ้ย เสียง
แห้งแต่บ่าวเฒ่า
ใส่กำลังแน่พี่น้อง ตำถั่ว
ต้องใส่พลังดิ
ลุงส่งเพิ่นมาท่านผู้ชม ลงก่อนเลยนะครับ เพื่อเอฟซีเพิ่นได้ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หามักหาชอบพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง คือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเด้อเจ๊เอา
เอายังไงเจ๊
ก่อน ตะหลิวแป๊บนึง
ปิ้งปลาส้มท่านผู้ชม หอมหอม ปิ้งปลาส้มนะครับ อันเจแล้วก็ตำถั่วปีพี่น้อง มะกอก ช่วงนี้มะกอกหลาย
หลาย
ใส่มะกอกพี่น้อง จะหอม
หอมอีหลี
พูดนะ แหละ ผักเจใกล้จะได้กินแล้ว
ค่ะ ปรุงเลย
เจเราใส่นี่แล้วพี่น้อง ปรุงแล้วบาดนี่ เอาจังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ลุงส่งเพิ่นว่าลงให้เลย ลงได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบนะครับ
เฮ้ย ไล่ออกไปแบบ
ถั่วปีก็กรอบกรอบพี่น้อง
เออ กรอบ
ถั่วปีนี่กรอบหวานเลยพี่น้องเด้อ กินสดๆ กินสดๆ นี่กรอบดี ถั่วปีหอม
นี่นะ อุ๊ย สงสัยบ่ทันละนวลมั้ง ซิมก็ได้
ทันได้นวลเลยบ่เจ๊ เอาใส่เจ๊ เอานวลละละบาดนี่ บ่นวลกันให้ลองเบิ่งไป พี่
เสร็จแล้ว ใส่แล้ว
ใส่แล้วมาเจ๊
ใส่อีก
เอา <laughs> พอ พอเจ๊พอ
ปวดเตี้ย
แซ่บมักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เพิ่นพาว่า
น้ำลายออก
แต่ว่าก็แม่นคือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง เอานะครับ นี่ท่านผู้ชม ตำถั่วปี
แม่น
มื้อนี้ได้กินลาบแล้ว ลาบหมูนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุงส่งนะครับ เข้างวดเว้นงวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นย้ำ อย่าเผลอ ลงให้ไวนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกัน ปลาส้มก็หอมหอมพี่น้อง
หอมปะ
หอมหอม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เวลาตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง จะพาเอฟซีพาท่านผู้ชมครับ มารับชมลุงส่งนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 ลุงส่งมาไม่ต้องรอพี่น้องนะครับ ลงให้ FC ได้เลยนะครับ ให้ได้เบิ่งให้ได้เห็นนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบพี่น้องนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับ มีงวดเขา งวดบ่เขาพี่น้อง เขางวดเว้นงวดอยู่นะครับ งวด 98 นะครับ ลุงส่งให้ 89 ลุงส่งก็ย้ำว่าให้กลับตัวด้วยนะ 8998 งวดนั้นเขา งวดที่ผ่านมาหลุด หลุดก็คือหลุดพี่น้องนะครับ เขางวดเว้นงวด แต่ว่าลุงส่งบ่ให้รอพี่น้อง ลงให้ได้เบิ่งได้เห็นนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับลุงส่งครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ บรรยากาศทั้งคุณเป็นยังไงลุงส่ง
ทั้งฝนทั้งหนาว
ทั้งฝนทั้งหนาว ฝนก็ยังตกอยู่บ่ อยู่บ่ลุงส่งๆ
ฝนตกปล่อย
คือกันกับทั้งนี้ครับ ครับ ทั้งนี้ก็ตกปล่อยๆ ทั้งวันพี่น้อง
ตกนะครับ หมดมื้อ
นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางไปแต่ละหม่องพี่น้อง ตกคอยตกแฮงก็มี ทั้งบ้านบ่าวเฒ่าก็ตก แต่ว่าก็ตกบ่แฮงดอกท่านผู้ชม เพราะเขาเจ้าตากข้าวบ่ได้นี่แหม ผู้ใดเขาเจ้าตากข้าวก็ต้องได้คุ้มไว้ก่อนพี่น้องช่วงนี้ จังได๋ฝนมาตกเดือน 11 เนาะลุงส่งเนาะ
ครับ ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งเจอฝน
ครับ นะครับผม อยู่บ้านนี่พี่สาวเกี่ยวข้าวกะตากบ่ได้พี่น้องนะครับ เกี่ยวพอดีฝนตกพอดี หนาวแล้วบ่ลุงส่ง
ครับผม เริ่มหนาวแล้วครับ หนาวแล้วครับ
ลุงส่งอยู่ทางเลย ท่านผู้ชมมีโอกาสว่าอยากไปเที่ยวทางเลยอยู่
มาเลยครับ มาเรื่องปีใหม่
<laughs> อยากไปเที่ยวอันนี้ไหมลุงส่ง ไอ้ว่างไหนก็ทางเลยเขาว่าหยังก็
มันหลายหม่องครับผม มีท่องเที่ยวหลายครับ
มีหม่องท่องเที่ยวหลายทางเลยพี่น้อง มีโอกาสก็อยากไปเที่ยว เอา ได้แล้วเนาะลุงส่งเนาะ
ครับ ได้แล้วครับผม
ครับ ลุงส่งท่านผู้ชม 1 ธันวาคม 68 เอาเลยครับ
เลขเด่นเลขวิ่งก็จะมี 9 กับ 7
ครับ วิ่ง 9 วิ่ง 9 กับ 7
ครับผม จับคู่ให้ก็จะมี 98
ครับ
69
98
69 แล้วก็ 59
69 59
ครับ
ครับ
หลัก 7 ก็จะมี 97
97
27
27
57 ครับ
57 ครับ
มีสามตัว สามตัวสามหางมี 198
ตัวไหนนะครับลุงส่ง
198
198
197
197
259
259 อันนี้ชุดสามตัว
ครับผม
ครับผม 9 กับ 7 ตัวใดเด่นกว่ากันลุงส่ง
น้ำหนักเท่ากันครับผม
เด่นทั้ง 9 และ 7 ได้พี่น้องเด้อนะครับ ชุดสองตัวชุดเน้นครับลุงส่ง
ชุดเน้นก็จะมี 98
ครับ วงกลม 98 เลย
วงกลม 98 วงกลม 59
98 59 ครับ
วงกลม ถ้า 7 มาก็จะมีวงกลมที่ 97
ครับ
27 ครับผม
วงกลมให้สี่คู่
ครับผม
ถ้า 9 คือ 98 กับ 59
ครับ
ถ้า 7 คือ 97 กับ 27
แม่นครับ
อันนี้ชุดเน้น
ครับ
บนล่างกลับตัวด้วยมาลุงส่ง
แม่นครับ แม่นครับ
กลับตัวด้วยเลยพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วยท่านผู้ชม ชุดสามตัวลุงส่ง
น้ำหนักเท่ากันครับผม
เด่นเท่ากัน
ครับผม
198 197 259
ครับผม
นะครับ ลุงส่งนี่มักคักๆ ชอบส่วนตัวในคู่ใดลุงส่ง
มัก 9 ครับผม
มัก 9
98 59 นี่แหละครับ
98 59 พี่น้อง
ครับ
นะครับ ถ้าชุดสามตัวพี่น้องกัน 198 259 นะครับ เพราะว่าลุงส่งมัก 98 กับ 59 ชุดสามตัวท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ จับจองลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชม เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว หรือหาเฮาได้โชครางวัลใหญ่นะครับ เข้างวดเป็นงวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเผลอลุงส่งพี่น้องนะครับ อย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ อยากไปเที่ยวอยู่ทั้งเลย ลุงส่งอยากไปเที่ยวเชียงคานช่วงไอ้นานี่
ส่วนมากเขาจะมาปีใหม่ครับผม
แม่นบ่ ช่วงปีใหม่
ครับ ครับ เพราะว่าอากาศหนาวสุดๆ กับช่วงนั้นนะครับ
โอ้ เชียงคานนี่
ถ้าบ่หนาวก็บ่ได้อารมณ์ บ่ได้อรรถรส
แม่นบ่ ลุงส่งเชียงคานแม่นบ่ เมืองเลย
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ว่าถ้าเฮาไปช่วงคุณที่พักมันก็จะเต็มพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็ไปแต่เนิ่นๆ นะครับ ก็มีก็อยากไปอยู่
ต้องรอให้เบิดฝนก่อน
ต้องให้เบิดฝนก่อน
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชม ย้ำอย่าเผลอนะลุงส่งเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ลุงส่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งลุงส่งท่านผู้ชม 5 นะครับ 8 กับ 5 เด่นเท่ากันนะครับ 5 นี่ลุงส่งจับให้อยู่หลักหน่วยพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ มี 15 25 35 นะครับ เน้นคักๆ คือ 35
มา 45
มา 45 พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นถือว่าเดินดีนะครับ ลุงส่งเด่นถือว่าเดินดี เลขเด่นเลขวิ่งถือว่ามาท่านผู้ชมนะครับผม
ยังบ่หลุดอยู่ครับผม
ยังบ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่นี่ไหม 15 25 35 ออก 45 นะครับ
จับคู่ให้ 38
38 ออก 37 ท่านผู้ชม หนึ่งงวดที่ผ่านมา เอานะครับ ลุงส่งมาบ่ต้องรอท่านผู้ชม ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อนนะครับ หามักหาชอบพี่น้อง หาถูกใจตรงใจนะครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชม 1 ธันวาคม 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 7 นะครับ บนล่างนะครับท่านผู้ชม หลัก 9 98 69 59 นะครับ หลัก 7 97 27 57 นะครับ ย้ำกลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 9 ลุงส่งมาคักๆ คือ 98 กับ 59 แล้วก็ลุงส่งชอบส่วนตัวกะ 98 กับ 59 นะ ชอบส่วนตัวได้บ่ลุงส่งสองคู่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
หลัก 7 97 กับ 27 พี่น้อง สี่คู่นี้ เน้นเป็นพิเศษท่านผู้ชม สี่คู่นี้นะครับ หาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ไว้ กันกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้ด้วยนะครับ ชุด 3 ตัว 198 197 259 นะครับ ชุด 3 ตัวนี่ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือหาเฮาได้โชครางวัลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หรือบ่มักชุดที่ลุงส่งจับให้ท่านผู้ชมนะครับ หาตัวมาเด่น หาตัวมาติด 9 กับ 7 เลยนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมากับมาหานะครับ ลุงส่งจับให้อยู่หลักหน่วยพร้อม จับให้ 15 25 35 45 บ่ได้จับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอนะครับ ลุงส่งนะครับผม
บ่าวเฒ่าฝากเอฟซีเด้
ครับ
ช่วงนี้อันวัดถ้ำโพธิสัตว์สิมีเห็ดประหลาดออกมาจากดิน เป็นป่าเป็นสวนงามงามเป็นดอกไม้ดิน
ครับ
เขาเจ้ามาเที่ยวกันครับผม
ทางไหนครับ
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกๆ มากเลย
ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นที่วัดถ้ำโพธิสัตว์ ที่ตำบลโพนพุหนองหินครับ เป็นดอกเห็ดเหมือนปะการังเลยครับผม ขึ้นมาเต็มสวยงามมากเลยครับผม
เห็ดบ่ครับ
เห็ดเหมือนดอกเห็ดเหมือนปะการังครับผม
เหมือนปะการัง
สวยงามมากเลย
ขึ้นอยู่ไสก่อนลุงส่ง
อยู่ตรงภูเขาตรงที่ท่องเที่ยวนี่นะครับ งามมากเลยครับผม
จังหวัดไหน
อยู่ที่บ้านผมนี่แหละครับ
อุบล ไอจังหวัดเลย
ครับ อยู่อำเภอหนองหินนี่ครับ
อำเภอหนองหินพี่น้อง
ส่งรูปภาพไปให้เบิ่ง งามงามครับผม อยากให้พี่มาเที่ยวมาเบิ่งครับผม
หาผู้ใดพี่น้องช่วงนี้ไปเที่ยวเมืองเลยนะครับท่านผู้ชม อำเภอหยังก่อนลุงส่ง
อำเภอหนองหินครับผม
อำเภอหนองหินนะครับ อยู่ไสก่อน
วัดถ้ำโพธิสัตว์ครับผม
วัดถ้ำโพธิสัตว์พี่น้องนะ เพิ่นว่ามีเห็ด มีเห็ดแปลก
เป็นดอกไม้ดิน
อันนี้ครับ
ดอกไม้ดิน ดอกขนุนดิน เขาจะเอิ้นกันดอกขนุนดิน
ดอกขนุนดินพี่น้อง ผู้ใดไปเที่ยว
เหมือนปะการังครับผม สวยงามมากเลยครับผม
นะครับ เหมือนปะการังสวยงาม ถ้าผู้ใดไปเที่ยวทั้งเลยนะครับ
วัดถ้ำโพธิสัตว์ครับผม
วัดถ้ำโพธิสัตว์
ครับ
อำเภอหยังก่อนลุงส่ง
อำเภอหนองหินครับผม
อำเภอหนองหินนะพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวไปชมได้ บ่าวเฒ่าก็อยากไปอยู่ช่วงนี้พี่น้อง อยากไปเที่ยว
ปรากฏการณ์ธรรมชาติปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับผม
โอ้ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ส่งรูปภาพไปให้เบิ่งงามๆ ครับ
เขาเอิ้นว่าดอกหยังก่อนลุงส่ง
ดอกขนุนดินครับผม
ดอกขนุนดินพี่น้อง
ครับ
เป็นเห็ดแม่นบ่
เป็นตระกูลเห็ดครับผม
เป็นตระกูลเห็ดคล้ายปะการังพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์จะมีเฉพาะช่วงนี้ ใครที่ไปเที่ยวทางเมืองเลยพี่น้อง แวะไปเที่ยวไปชมปรากฏการณ์ได้
ได้เลย
บ่าวเฒ่าอยากไปเที่ยวอยู่ช่วงนี้ อยากไปเที่ยวเชียงคานลุงส่ง <laughs> เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณลุงส่งครับผม
ครับ โชคดีร่ำรวยทุกคนครับผม ขอบคุณ
ครับ ครับ ให้ลุงส่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงลุงส่งครับ ครับ ให้เอฟซี โชคโชคมันๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณลุงส่งนะครับ ลุงส่งก็บอกว่าหากผู้ใดอยากไปเบิ่งปรากฏการณ์จะมีช่วงนี้ ดอกขนุนดินเป็นเห็ดนะครับ ลุงส่งว่าคล้ายๆ ปะการังนะครับ จะมีแต่ช่วงนี้พี่น้อง ที่ลุงส่งบอกไปเที่ยวได้นะครับ ที่เลยนะครับผม บ่าวเฒ่ามีโอกาสก็อยากไปเชียงคานอยู่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าก็ทำแต่งานพี่น้องนะครับ คือแต่เช้าบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางนะครับ ไปแต่เช้ากลับมาก็ตอนค่ำนะพี่น้องเนาะ ชีวิตก็อยู่แบบนี้ เฮ็ดแต่กับงานนะครับ จะหาเวลาโอกาสพักผ่อนอยู่พี่น้องนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมา เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝันท่านผู้ชมนะครับผม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชค ให้หมาน ให้เฮง ให้ร่ำให้รวย พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ